นะคะเนี่ย <laughs> พึ่งบ้างมี แควนหรือยังนะคะเนี่ย พึ่งบ้าง มีแฟนได้ยังคะ <laughs> ดูหน้านะทุกคน ฮัลโหล นี่ <laughs> โอ้โห นี่ <laughs> โอ้โห
มีอะไร ส่งมาแบบหน้างานแล้วก็ซื้อกลุ่ม ฟังปะไม่ต้องฟังเรา
คืนนี้6 ทุ่ม คืนนี้6 ทุ่มหมดโปรหรอหรืออะไร มาเข้ากลุ่มปิดกันเยอะๆนะคะ21 22เลยไหม
อยู่ล็อกเล็ก
เอ็ด
อันนี้ก็มา แต่ของเรานี้ก็จะมา มหกรรม
มหกรรมลิเก ใช่ไหม มหกรรมลิเกในวันที่22ธันวาคม 21
ก็คือ
สวัสดีค่ะนุ่นเนชนกนะคะฝากอีกหนึ่งงานงานใหญ่อีกหนึ่งงานนะคะสำหรับในวันที่ 21 ธันวาคมนี้นะคะเป็นมหกรรมลิเกนะคะพบกับ ทีมงานสอนรักเพชรวิเชียรในวันที่ 21 ธันวาคมนี้นะคะยังไงก็ฝากให้พี่ๆแม่ๆ FC นะคะ ช่วยกันเข้ามา ซื้อกลุ่มปิด โอเคกำลังจะดีอยู่แล้วโอเคเอาใหม่ กลุ่มปิด เอาใหม่กำลังจะดีอยู่แล้ว
พี่ไฟเอาข้าวไหมเอาให้
กลุ่มปิดทุกคนเอาใหม่โอเคจบ
อ่ะ อันหนึ่ง แล้วของ
อันนั้นเข้าอะไรนะจ๊ะ
คุณชายหนูอันหนึ่งเท่ อ้วนกินข้าวไหม
สวัสดีค่ะนุ่นเนชนกนะคะฝากอีกหนึ่งงานงานใหญ่นะคะสำหรับมหกรรมลิเกนะคะในวันที่ 21 ธันวาคมนี้นะคะพบกับทีมงานสอนรักเพชรวิเชียรนะคะ โอ้โห มันไม่รู้จะจบยังไงอะที่ไหนอะ ที่เซ็นทรัลเวิลด์
โล ที่เซ็นทรัลเวิลด์
ที่เซ็นทรัลเอาใหม่จบ
ปิดแบบไว้นี่นะ